แม้จะรักษาศีลถึงร้อยปี ก็ได้บุญไม่เท่าการทำสิ่งนี้ พวกเราชาวพุทธ ถูกสอนให้ทำความดี สร้างบุญดี เพื่อสะสมบุญบารมีไว้ จะได้มีชีวิตที่สงบสุข แม้จะรักษาศีลถึงหนึ่งร้อยปี ก็ไม่เท่าการทำสิ่งนี้ นั่นคือการเจริญภาวนา ซึ่งการเจริญภาวนา เป็นการสร้างบุญที่ถือว่าได้บุญบารมีมากที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพระศาสนา เพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธองค์กล่าวเอาไว้ว่า แม้จะรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ให้ไม่ด่างพร้อยถึงหนึ่งร้อยปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนา เพียงแค่ชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนา สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา เป็นการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปที่ไหน พูดง่ายๆก็คือ การทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบ และวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำเป็นประจำ ก็คือการไหว้พระสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์จะทำให้จิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวด และถือว่าเป็นการทำสมาธิระดับต้นชั้นที่หนึ่ง หรืออีกแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ฝึกสมาธิก็คือ การนั่งสมาธิเพื่อกำหนดลมหายใจ ทำให้จิตใจนิ่งสงบ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สอง การเจริญปัญญา สำหรับการเจริญปัญญา จะไม่เหมือนกับการทำสมาธิ เพราะการเจริญปัญญา ไม่ใช่ทำให้แค่จิตใจตั้งมั่น อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการคิดใคร่ครวญ เพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ผลของการเจริญสมาธิและปัญญา การเจริญสมาธิและปัญญา จะทำให้พบกับความสุขอย่างละเอียด เพราะไม่ใช่แค่ความสุขทางกาย สามารถแบ่งความสุขออกได้เป็นสามขั้นดังนี้ หนึ่ง ความสุขในปัจจุบัน เมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องต้น เมื่อใจปล่อยวางและผ่อนคลายกับเรื่องต่างๆ จะเกิดเป็นผลบุญขึ้นในใจ ทำให้ใจรู้สึกเป็นสุข ไม่ว่าจะยามหลับหรือยามตื่น ไม่ว่าอิริยาบถไหนๆก็มีความสุขทั้งสิ้น สุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว สอง ความสุขในโลกหน้า เป็นความสุขระดับขั้นต่อไป เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสวยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขขึ้นไปในโลกหน้า หรือเรียกว่าไปสู่ในภพภูมิที่ดี นั่นเป็นผลมาจากความใสของจิต ที่ก่อนจากมีจิตใจที่ผ่องใสเป็นสุข แต่ในทางกลับกัน ถ้าจิตขุ่นมัวเป็นทุกข์ ก็จะอยู่ในภพภูมิที่เป็นไปตามหลักแห่งกรรม สาม ความสุขอันเป็นนิพพาน เมื่อเราหมั่นเพียรและฝึกฝน เจริญภาวนา จนสามารถหลุดพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบัน ก็จะทำให้ถึงพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายเกิดใหม่ในสังสารวัฏอีก หากเราต้องการที่จะไปถึงความสุขพ้นทุกข์ไปตลอดกาล ต้องหมั่นสะสมบุญบารมี พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆ และต้องมีเคล็ดวิธีการฝึกสมาธิ และการเจริญปัญญาที่ถูกต้องจากผู้ที่รู้จริงเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราควรกระทำให้เป็นนิสัย จนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ดังที่คนโบราณมีคำพูดเตือนใจที่ว่า เช้าใดยังไม่ได้ให้ทาน หรือทำทาน เช้านั้นก็อย่าเพิ่งกินข้าว วันใดที่ยังไม่ได้สมาธิ เพื่อที่จะตั้งใจรักษาศีล วันนั้นก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดที่ยังไม่ได้สวดมนต์ นั่งเจริญสมาธิภาวนา คืนนั้นก็อย่าเพิ่งเข้านอน เมื่อสร้างบุญไว้ได้มากพอ ถึงเวลานำไปใช้แล้ว จะได้มีใช้ไม่ขาดแคลน ดังคำสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ว่าบุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ดังนั้นแล้ว ตามหลักศาสนาที่ชาวพุทธใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ควรสร้างบุญอย่างสม่ำเสมอให้มากพอ เพื่อที่จะนำบุญไปใช้ให้เกิดผลได้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำทานแก่สัตว์เดรัจฉานหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังทานกับคนไม่มีศีลแม้เพียงครั้งเดียว ทำทานกับคนไม่มีศีลหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าทำทานกับผู้มีศีลห้าแม้เพียงครั้งเดียว ให้ทานผู้มีศีลห้ามากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าให้ทานผู้มีศีลแปด แม้เพียงครั้งเดียว ให้ทานผู้มีศีลแปดมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทาน ผู้มีศีลสิบแม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานผู้มีศีลสิบมากถึงร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทานแด่สมมุติสงฆ์แม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานแด่สมมุติสงฆ์หนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทานแก่พระโสดาบันแม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานแด่พระโสดาบันหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทานแก่พระสกิทาคามีแม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานพระสกิทาคามีหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่า ถวายทานพระอนาคามีแม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานพระอนาคามีหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทานให้พระอรหันต์แม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานแก่พระอรหันต์หนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังน้อยกว่าถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยครั้ง ผลบุญยังได้น้อยกว่าถวายทานแด่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เพียงครั้งเดียว ถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายสังฆทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แม้จะถวายเพียงครั้งเดียว ถวายสังฆทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าถวายวิหารทานครั้งเดียว ถวายวิหารทานหนึ่งร้อยหลัง ยังได้บุญน้อยกว่าให้ธรรมทานครั้งเดียว ให้ธรรมทานหนึ่งร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทานครั้งเดียว อภัยทานหนึ่งร้อยครั้ง บุญยังน้อยกว่าการถือศีลห้าแม้เพียงครั้งเดียว ถือศีลห้ามากถึงหนึ่งร้อยครั้ง บุญยังน้อยกว่าถือศีลแปดแม้เพียงครั้งเดียว ถือศีลแปดมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง บุญยังน้อยกว่าการถือศีลสิบครั้งเดียว บวชเป็นสามเณร รักษาศีลไม่ด่างพร้อยหนึ่งร้อยปี บุญยังน้อยกว่าผู้อุปสมบทเป็นพระแม้บวชเพียงวันเดียว พระพุทธเจ้าตรัสในเบื้องปลายว่า แม้จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุ รักษาศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยหนึ่งร้อยปี บุญกุศลยังน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิให้จิตสงบ ฌาน แม้นานเพียงไก่กระพือปีก ผู้ใดเข้าฌานนานถึงหนึ่งร้อยปีและไม่เสื่อม บุญยังน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริงว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มาจากการปรุงแต่ง เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตก็ตาม กราบขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ